โอ้ อ่าจับสลากกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องหกเซียนแหเองครับวันนี้ อ่ะก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับ เช้าอันหนาว อ่ะคลิปนี้ลงแหจับปลาบัตรเจ็ดร้อยบาทนะครับ หกเซียนแหพี่น้อง ฝั่งละสามครับ อ่าเก็บตกจากการตกเบ็ดนะครับ ก็อยู่แถวๆแยกหนองเต่าอำเภอเมืองสุรินทร์พี่น้อง อ่ารอลุ้นกันครับผมแหแรก แหแรกใครจะซุ่มยุ่งกว่าใคร ให้ดูบรรยากาศข้างๆด้วยครับโซนนี้จะเป็นโซนเพาะพันธุ์ปลานะครับเพาะพันธุ์ปลาพี่น้อง ดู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 ปื๊ด อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามกันครับผม อ่ะพี่สุรชัยครับพี่สุรชัยเช็คแล้วเช็คแล้วเช็คระยะ เช็คระยะเออ <laughs> พี่สุรชัยครับ เชียนแหตาบอดของเรา เอาแล้วครับคนสุดท้ายจับเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วจวดมาจวดอ้าวจาแรกลงไปแล้ว บัตรเจ็ดร้อยบาทนะครับหกเซียนแหครับ อ่าอยู่แถวแยกหนองเต่าครับอำเภอเมืองสุรินทร์ครับเป็นไงครับแหแรกเป็นไงครับแหแรกเป็นไงครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บตกนะครับเก็บตกจากเซียนเบ็ดนะครับบอนี้อ่ามีโยกครับมีโยกครับอ้ยา เอาแล้วครับ เอาแล้วครับพี่สุรชัยบอกตึกทางนู้นโอ้โห บาดเอาเอาเอาเหมือนเหมือนจะพอได้ค่าเบียร์อยู่นะเหมือนจะพอได้ค่าเบียร์อยู่นะเออเอาโว้พี่ซุ่มยุ่ม เอาพี่สุรชัยพี่สุรชัยเอามาพี่พาร่วงพาร่วงข้างหลัง ปื๊ดนี่ พี่สุรชัยครับบาดมาดูครับพี่สุรชัยของเราโอ้โหตรงนู้นเต็มอัญญะเลย พี่สุรชัยมามาดูครับพี่สุรชัยมองไม่เห็นนะครับแต่แกจะปลดปลาให้เราดูครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี
เดี๋ยวได้เยอะเราได้ไป่ให้เขามั่ง
นี่เอา สี่ห้าหกตัว เอา ห้าหกตัวครับ
เออวันวันก่อนผมโดนพาดพิงอยู่เด้
อ่า ฮะโดนพาดพิง
เนี่ยเรากำลังจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่นะนี่
เอ อ นี่ครับปลากดเหลือง
ได้เราจะเข้าศูนย์ดำรงธรรมวันนี้แหละ
นี่ครับปื๊ด ปรากฏปรากฏปรากฏ โอ้สิบกว่าตัวพี่น้อง อ่า นี่ครับเอา
ยังมีหลักฐานอยู่ไหมเธอ
เร็วเร็วพี่เร็วพี่เร็ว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 
เราเก็บหลักฐานไว้แล้วใช่ไหม
เอามามาอย่าสงอย่าสง เอาแล้วครับพอจะได้แล้วพอจะได้กับแก้มแล้ว เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เก้าตัวโอ้ฉาแรกเลยเก้าตัวมาฉาสองเปลี่ยนแหเลยครับจวดเด้อ นี่ มา ฉาสองมีลุ้นครับมีลุ้นครับเม็ดครับเม็ดครับ เม็ดครับ ปึ๊บมา มา โยกครับมีโยกมีโยกสองสามตึกอยู่สองสามตึกอยู่ ไอ้ยะไอ้ยะ มา มามาจ่าสองจ่าสองมาที่มาที่โอ้ โอ้ยลุดไปอีกหนึ่งเออห้าตัว มาพี่สุรชัยจัดไปยา จวดนี่โอ้น้ำลึกมากครับ เออโน่
น้ำกี่เซนนะเขาบอกหกสิบเซนบอก หกสิบเซนพี่ยังไม่กล้าลงเลยอ่ะ
<laughs> น้ำลึกมากหกสิบเซน
แค่เราพอลงไปปั๊บแค่ก้นตะ
มาพี่น้องโอ้โหโอ้น่าจะโดนอะไรสักอย่างอ่ะน่าจะโดนอะไรสักอย่างอ่ะ น้ำขุ่นแท้โอ้โหเอาแล้วครับ น่าจะเป็นดุกหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ซุ่มยุ่มโอ้ เต็มมาเนี้ยครับ มา เราบอกมัวแต่ตัดอ้อยมาสองเดือนแล้วคนอ้อยมาสองเดือนแล้ว ออกมาหาวานปลาบ้าง <laughs> เนี่ยจะเอาปลานิลไปต้มกับอ้อยนี่ เพิ่มความหวานโอ้ เอามาลุ้นกันพี่น้อง ฮึบ ฮึบแหใหม่ด้วยอ่ะโอ้เลื่อมเลย
เอาไปซักไฮเตอร์มา
นี่ มาปลากระแหจะรู้จักกันไหมของใหม่นี่ ฮึบฮึบ มีเม็ดอยู่ ออกใหม่หนึ่งปีโอ้ มัวแต่คนอ้อยไงไม่ได้วานทักที ฮึบ ฮะคือเงียบเหรอ เฮ้ยโอ้มันยังไม่รู้จักกัน อ่าปลาปลากระแหยังไม่ค่อยรู้จักกันครับ เป็นของใหม่ นี่ครับมันต้องอย่างนี้นี่ใช้แหเก่าๆแหมากประสบการณ์ โอ้ปลากดพี่น้องปลากดนี่ครับ ไซส์เดียวกันที่ผมเลี้ยงที่บ่อเลยรุ่นนี้แหละ
แล้วมีตะเพียนด้วย
ตะเพียนอีกครับตะเพียน อ่าโกมินโกมิน นี่ครับหวานเสร็จก็ทำปลานิลแดดเดียวเลยครับ นี่ครับ แปดเก้าสิบตัวประมาณสิบตัวแล้ว อ่า เหมือนจะไม่ค่อยตึกตักนะครับตั้งแต่แหแรกฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บอ้ยามีโยกครับมีโยก ปึ๊บปึ๊บ น่าจะสองฮะ โอ้ทางนู้นมันปรากฏตาย สองสี่อ้ยาเอามาสี่ครับมาสี่ อ่ะดูฝั่งนู้นครับ อันนี้เก็บตกนะครับเขาตกเบ็ดกันเมื่อวาน วันนี้เก็บตกต่อเลย เซียนแหผู้ไม่ยอมปราณีอะไรทั้งนั้น มีทรายเดี๋ยวหมด พี่น้องน่าจะโดนนะครับ เห็นหางน้ำวุ้นวุ้นวุ้นอยู่ ปึ๊บ เอาละครับค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา ปึ๊บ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 โอ้ปลาดุกไม่น่าล่ะบุ้นบุ้ยบุ้ยบุ้ยอยู่ครับ ปลาดุกปลานิลอีกสองหรือสามนี่แหละครับ โอ้โหแหใหม่ทำงานแล้วแหใหม่ทำงานแล้ว รู้จักกันแล้วรู้จักกันแล้ว นี่แหใหม่พี่น้องรู้จักกันแล้ว หก หกหรือเจ็ดนี่แหละหก นี่ฝั่งนี้ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมปรากฏมาอีกแล้ว ของแซ่บของแพง โลละฮะ ปรากฏฉีกแหได้ไง <laughs> เออ สี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้ว กับแกล้มเย็นครับ ไม่ขายไม่ขายปรากฏไม่ขาย เน้นแกล้ม อ่าลุ้นกันไปเรื่อยๆครับบ่อเล็กๆว่าแล้วอบอุ่น เนี่ย หวานแบบ องศาได้ตามมุมเลยครับ อุ้ยมีเม็ดมีเม็ดมีเม็ดไอ้ยา ตวด มาเห็นเม็ดอยู่ยังมีตัวมาเลยนะ อ๋อฝั่งนู้นมันจะโดนครับฝั่งนู้นมันจะโดน ซุ่มยุ่มไปเลย นู่ เต็มแหไอ้เนี้ยครับ พี่สุรชัยมาอีกหนึ่งโอ้ลุดอีกโอ้ อ๋อรอบนี้เงียบอ้าว ทางนี้เงียบทางนู้นหลุดเอา มาดูทางนี้บ้างครับ เดินวนไปวนมา เวียนมาเวียนไป ฮึบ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 โอ้ยปรากฏปรากฏ โน่ ของแพงล่วง ฮะ
ใครมีใครหวานได้เต่าเหมือนผมไหม
โอ้ได้เต้าปลามีกระดง อ้าวมาตรงนี้เลยครับชอบโดนโอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ยืนมากก็ไม่ดีมันลำบาก
ปลาดุกหรือเปล่าหางน้ำตีบึนบึนบึนอย่างนั้นครับ อยู่ไหม โอ้เป็นปลานิลสามตัวสี่ตัวครับ อ้าวได้เรื่อยๆเรื่อยๆ เอาละครับโกมินโกมินขึ้นแล้วขึ้นแล้วสุ่มยุมไปเลยลุดอีกเอาปรากฏอีก ติดปรากฏด้วยนะครับเมื่อกี้ หนึ่งหรือสองนั่นแหละปรากฏ อ่ายังมีข้าวไหมพี่น้องยังมีข้าวไหม มีอยู่อ้าวสอง อ่าลุ้นแหใหม่ครับลุ้นแหใหม่แตกใหญ่ด้วยเมื่อกี้ มา ต้องมีสักตัวแล้วนะ ตัวหนึ่ง
ไหนไปจรังหน่อยสิ
มา อาชีพเก่ามาแล้วเป๊ะจรัง
เก่า ชื่อเก่าไปจรัง
เป๊ะจรังเป๊ะจรัง
เก่า
ลุ้นครับลุ้นครับเป๊ะจรัง มา มาเปะจรังเปะจรังเปะจรัง
ตึกน่าจะหลุดหมดแหละ ตาน้อย
รอดหมดแล้วมั้งรอดโอ้ตัวหนึ่งไอ้ยา ตัวนี้เป็นกับแกล้มเพราะตัวเดียว เอาแล้วครับโกมินเอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้วครับไล่แล้วต้อนแล้ว รอลุ้นเลยครับรอลุ้นเลยครับ อ้าวไม่เข้าครับโกมินไม่เข้านะครับ ได้ฟังเมื่อกี้ไม่เข้า เอาแล้วครับพี่สุรชัยเอาจริงกับเขามั่งแล้ว อาชีพเป๊ะจรัง นู่นครับยังขึ้นอยู่ครับ สองสามครับ ที่สองครับ ยังยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ ยังมาเรื่อยๆครับ มามาปึ๊บปึ๊บปิดปิดแล้วปิดแล้วอ่าพี่สุชัยปิด เรียบร้อยครับมารอลุ้นผลงาน นู่นครับข้างบนนู่นครับได้ปลากดอีกแล้วตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ แกบอกน้ำลึกมากน้ำลึกมากใส่ต้องงมหาเนาะ เออน้ำลึกมากเลยนี่ ใส่วานแล้วต้องงม ยัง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  ยัง เออยังไม่หมดยังไม่หมด อ่าพี่สุชัยครับ ตามหาเลยครับ งมหาเลยครับคลำหาเลยครับ ไม่มีเลยโอ้พี่ชัยบอกไม่มีเลย
เกิดที่เยอะ
มา เอาแหทีลงแล้วครับ
เรียบร้อยกดบอก
มาพี่น้องตามหาปลากดแล้ว เออแหทีมาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ยโอ้ยจวดเออ แต่ขนาดนี้เรา รอลุ้นผลงานได้เลยครับ รอลุ้นผลงานได้เลยครับแต่ขนาดนี้ โอ้ ย่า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 ยังไม่หมดครับสามตัวสี่ตัวไปเลยปลานิลนู มาฝั่งนู้นก็เข้าฝั่งแล้วครับ แหทีแหที มา นี่เป็นแหแห่งความหวัง
ความหวังสุดท้าย
เออ อึบทำไมมันไม่ตึกไม่ตักเลยแหความหวังนี่
ตึกไม่ตักเลยนี่ ทียิบขนาดนี้ยังเงียบ
<laughs> เอาละครับพี่น้อง
เอาแล้วทียิบขนาดนี้ยังเงียบ
แหความหวัง
เอาแล้ว
เขาบอกถ้ามีแหทีไม่มีอดตาย แต่ว่ากำลังจะโอ้ยโอ้ลุดปรากฏลุดโอ้โห
หลุดอีก
อยู่นอกแหตัวใหญ่เอาไหมเอาไหม ตามตามตามตัวยังใหญ่อะ ตามปรากฏก่อน
ไหนโน่
มันไปข้างหน้านั่นแหละมาพี่น้องตามหาปลากดคืน ถ้ารอบนี้ได้แต่ว่าเป็นปลาเรา ถ้ารอบนี้ไม่ได้ไม่ใช่ของเราแล้ว
ไปทางไหนก็ไม่รู้
จวดนั่นเอาแล้ว เกิดปลากงปรากฏมันอยู่ในนั้นครับ มามาของเราไหมของเราไหมปลาที่หลุดเมื่อกี้
นอนฟองอยู่นี่
ปลากดเมื่อกี้จะเป็นของเราไหม ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปรากฏว่า
หายไปแล้ว
ปรากฏว่า
หายไปแล้ว
มันไม่ใช่ของเราครับเออ เป็นของใครไม่รู้ครับ สู้กันต่อไปครับ นี่ครับปลากดครับ สองตัวไปเลยครับ โคมินทางนู้นเป็นไงครับปลากระดี ปลากดครับสองตัว โอ้ตอนนู้นนะปลากดพี่น้อง มาเอาปลากดกันแล้วครับตอนนี้ งามๆครับตัวงามๆ ปึ๊บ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  มาได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอยู่ครับปลากด ไล่ฟังครับไล่ป่าผักบุ้ง โอ้ โกมินครับขึ้นมาอีกสอง เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ยัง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  โอ้ยสอง
สองแต้ม
สองแม่ลูกครับโอ้ มาเห็นเม็ดดึมดึมดึมอยู่ครับอยู่ไว้ไหม น่าจะเป็นปลาดุกนะครับถ้าอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปลาอะไรดุกไหม เอาดุกครับดุก นั่น เออดุกหนึ่งนิดหนึ่งอีกเยอะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่สุริชัยโดนอะไรไม่รู้ครับดูทำหน้าจริงจังมาก ใส่หักคอปรากฏอยู่ครับ
จับโดนของตัวเอง
หักคอหรือหักเงี้ยงนี่ โอ้หักเงี้ยงโอ้มาดู
จับโดนของตัวเองหรือเปล่า
เออปรากฏหรือปลาคอ ปรากฏว่า ปรากฏว่าดูครับ
เด็กจะปล่อยหรือไม่ปล่อยครับ
ปรากฏว่า เอ้ยพี่อย่าโยนเด้อครับ โอ้หักแล้วเออ ดูครับปรากฏปรากฏนี่
ต้องมีอีกต้องมีอีกสองตัวแหละ
ผมก็ได้ตัวนึง ปรากฏ โอ้โหยาใสสวยครับตัวนี้ใสสวย อืม
สวยใกล้จะหมดแล้ว
นี่ครับ ปลากดกับปลาดุกเขา หนึ่งโอ้ปลากดหลายตัวอยู่พี่น้อง นี่ครับ
ไซนี่มันลงแล้วมั้ง ไม่งั้นเราเป็นเจ้าถิ่น
มาพี่น้องมุมนี้แหละที่รอคอย รอลุ้นครับรอลุ้นปรากฏไหมตรงนี้ เอายากนิดนึงครับ แต่ก็มีลุ้นครับใช้แหทีแหได้พี่น้อง เผื่อฟุกครับปรากฏสักสี่ห้าตัวนี้ก็ แจ่มมานะพี่น้องมา ยกขึ้นได้ไม่สุดครับได้ประมาณหนึ่ง เข้าไหมมีเข้าบ้างไหม ไม่แน่ครับไม่แน่ครับเหมือนมีเม็ดอยู่นะเหมือนมีเม็ดอยู่นะครับ อ่ามีลุ้นสักตัวไหมพี่น้องลุ้น ลุ้นปรากฏนี่แหละ แซ่บแซ่บ ของมีราคา พึบพึบอะไร ฮะ ว้า กบเขียวครับ นี่ครับเออ มาไหมมาไหมสักตัวไม้กดเหลืองกดเหลือง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรโยกโยกข้างล่างพี่
ตัวเล็ก
โอ้ตัวเล็กครับ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กครับแล้วก็ปลากระดี
คันคัน
นี่นี่โอ้ตัวเล็กกระดี
ตัวตัวดิ
เกือบจะใหญ่อยู่แล้วเชียวเฮ้ยสองโอ้นี่ไง
โอ้นี่ ละโมด้วย
เอาหมอด้วยไอ้ยา พอจะได้กับแกล้มทอดกรอบๆปลากระดี
วันนั้นเลยเอามาแกะนี่อะไร
เงียบแล้วบอสองบอสองฝั่งนี้เนอะวานฟรีฝั่งนี้ วานฟรีเลย <laughs> เออ อย่างมันต้องมีเหลือสี่ โน่โน่โน่ปลากดยังอยู่ครับยังอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับปลากด นะพี่น้องแบกไปแล้วแบกไปแล้วครับหนักมากเลยครับ แหครับแหครับเออ แหครับโอ้พี่สุรชัยว้า ปรากฏใหญ่ดู ปรากฏว่าเออ นี่มันครับตัวยังใหญ่อะ โรมินมาแล้วไอ้ยา ปลาหมอตัวใหญ่อีกพี่น้อง นะพอจะได้กับแก้มปีใหม่กลับไป <laughs> อีกหลายวันอีกหลายวันปีใหม่ดิ เอาละครับดูครับพี่สุริชัยถอดเสื้อโชว์กล้ามกาล่ามอันใหญ่โตของแกครับ <laughs> เอาพี่มา
งานเข้าแล้วหยิบ
มาซัก พี่สุริชัยมาซักเสื้อบ่อนี้เลย อ๋อที่บ้านน้ำอาจจะไม่ไหลครับเลยมาซัก
ไม่เขายังไม่ขายไม่ใช่ของเขา
อ่าพี่น้องมาดู วันนี้ไม่เกี่ยวกับปลานิลนะครับ
ปรากฏว่า
ปลากด ปลากดเจ็ดแปดตัวอยู่ ปลานิลต่างหากครับอยู่ในกระชังนู้น
ไม่ต้มอยู่
ตรงนี้จนยกไม่ขึ้นเนี่ย พอแต่ได้กับแกล้มก็ได้กับข้าวเย็น อ่าพี่ชายขึ้นแล้วอ่าโอเคพี่น้อง เดี๋ยวติดตามบ่อหน้านะครับบ่อนี้ก็ ดูแลกันนะครับ คืนค่าน้ำมันคนละสองร้อยบาทนะครับ ก็เป็นบ่อเก็บตกพี่น้องเก็บตกจาก
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
การหวานเอ้ยการตกเบ็ดนะครับ นี่ นี่สวัสดีครับอืมเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง
ไม่ต้องถามแล้วนะ
ว่าจะหวานบ่อสองก็ไม่มีใครหวานครับนี่บ่อนี่ครับ โล่งๆเลยแหละ